เกษตรกรวันหยุดสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ พาพี่น้องมาเบิง ผลงาน ลูกอยู่คอกของเกษตรกรวันหยุดครับ ทศพล YZ116 ครับ KF31 KF72 KF68 ครับผม ปัจจุบันได้ลูก อย่างละโตครับแล้วก็ได้โตแม่เบิดครับพี่น้อง ดีใจแฮงนะผลงานออกมาเป็นโตแม่ครับ ที่เห็น3โตนี่ก็ ผลงานของ KF นะครับ31นะครับ KF72 แล้วก็ KF68 ครับ ตอนนี้กำลังเจริญเติบโตครับความสวยงามก็กำลังเริ่มออกมาให้เห็นครับพี่น้อง เป็นงัวลูกคอกนะครับอยู่คอกเกษตรกรวันหยุดเองผลปรากฏว่าโอ้โหออกมาเกินคาดเลยครับพี่น้อง ตัวแรกเนาะครับ YZ116 ครับเจ้าทศพลครับอุ้ยงามครับพี่น้อง ลำโตสูงใหญ่ยาวครับแข้งขาเนี่ย บ่มีหม่องติเลยครับแล้วก็ ถัดมาเนาะพี่น้อง KF31 นี่ โอ้สมคำล่ำลืออีหลีครับกระดูกใหญ่ แข้งขาใหญ่ สุดยอดจริงๆครับความสวยงามนี่โอ้ สมคำเพิ่นว่าเพิ่นซาเพิ่นลืออีหลีครับ โตถัดมาเนาะพี่น้องส่วน KF72 นี่ก็ บ่พลาดเป้าจริงๆครับความสวยงามนี่ ได้โตแม่คือกันพี่น้องโอ้โชคดีอีหลีครับอยู่คอกเกษตรกรวันหยุด ลำโตนี่ก็สูงใหญ่ยาวครับตัวนี้ KF31 ครับพี่น้องนี่ ที่กำลังเลียขาอยู่นี่ โอ้สุดยอดอีหลีพี่น้อง งามของเพิ่นอีหลีครับเบิ่งความสวยงามครับเล็มหญ้าบรรยากาศตอนแลงๆครับ กับผลงาน KF31 ครับพี่น้องตัวนี้ได้3เดือนเด้อครับ3เดือนครับพี่น้องเบิ่งหนังครับโอ้ยพูนๆๆเบิ่งช่วงท้ายครับ การย่างเนาะครับสวดทรง โอ้ยพี่น้อง งามบ่ครับพี่น้องติชมกันได้เด้อครับ ตัวนี้ครับที่อยู่ด้านหน้านี่ เป็นเจ้าทศพลเนาะครับ YZ116 ครับ ตัวนี้ก็ สุดยอดอีหลีครับเรื่องหนัง ส่วนน้องเล็กครับที่อยู่หน้ากล้องตอนนี้นั่นก็คือ KF68 ครับพี่น้อง ตัวนี้ครับถัดกันจากน้องเล็กก็เป็น KF72 ครับพี่น้อง เบิ่งความสวยงามเนาะครับโอ้ย ยืนเนี่ย ได้สัดได้ส่วนอีหลีครับ ผลงานของ YZ116 KF31 KF72 KF68 อยู่คอกเกษตรกรวันหยุดเนาะพอได้เก็บผลผลิตแล้วก็พัฒนาพันธุกรรมไปเรื่อยๆครับ อันนี้ก็เอามาแบ่งปันพี่น้องให้ได้เบิ่งเนาะครับกับพี่น้องเกษตรกรกับท่านอื่นเนาะครับแล้วก็ได้เห็นผลงานที่ออกมา อยู่คอกเกษตรกรวันหยุดเนาะครับก็พอได้เบิ่งเป็นตัวอย่าง YZ116 ได้โตแม่ KF31 ก็ได้โตแม่ KF72 ก็ได้โตแม่ และสุดท้ายครับ KF68 ก็หมานโตแม่อีกครับพี่น้อง โอ้ย ปีนี้เฮงๆจริงๆครับ ได้แต่โตแม่ ตอนนี้ก็เอาออกมาผูกเนาะครับ เอาออกมาผูกอยู่นอกคอกให้เพิ่นได้ย่างคลายเครียดเนาะครับ กับบรรยากาศแดดร่มลมตกเนาะครับ ก็เอาพวกหัวอาหารแล้วก็มันสำปะหลังแห้งครับ ที่เราเก็บผลผลิตไว้ เอามาให้เพิ่นกินเล่นนะครับ ผสมกันกับรำนิดหน่อยครับพี่น้อง แล้วก็ใส่ภาชนะให้เพิ่นได้กินอยู่ด้านนอกคอกครับ เทิงกินไปนำเทิงหยอกกันไปนำครับ กับบรรยากาศเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมครับ อันนี้ก็เล็มหญ้าไปเรื่อยๆแล้วครับ เห็นตัวหนึ่งกินตัวสองก็กินครับ เป็นอิหยังที่แบบว่าบรรยากาศที่ดูแล้วชื่นอกชื่นใจครับ แฮ่งเห็นกล้องถ่ายรูปนี่ก็เข้ามาตากล้องเนาะครับ กับความน่ารักของน้องงัวเนาะครับพี่น้อง มันเป็นความสุขอย่างหนึ่งครับของเกษตรกรวันหยุด แล้วก็อยากจะเอามาแบ่งปันพี่น้องให้ได้เบิ่งเนาะครับ ผลงานของแต่ละพ่อพันธุ์ เพื่อจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรที่จะนำเอาไปผสมนะครับ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องเกษตรกรครับ ได้เบิ่งเป็นตัวอย่าง ได้เบิ่งเป็นต้นแบบเนาะครับ ว่าพ่อพันธุ์ตัวนี้ผสมไปแล้วลำโตเป็นจั่งใด ความสูง ความใหญ่ ความยาว กล้ามเนื้อย่นหรือบ่ย่นเนาะครับ ก็เอามาเป็นแนวทางให้กับพี่น้องได้เบิ่งได้ชมครับ อันนี้ก็หยอกๆกันอยู่ครับ หยอกๆกันครับ เบียดกันตามประสาครับ นี่เดินโชว์เดินโชว์ครับ ก็มีหลายตัวอยู่เดะครับพี่น้อง เป็นแม่บอกเนาะ ผมก็ว่ามอบความสวยงามให้กับลูกรุ่นต่อไปได้ดีแรงครับ เพราะว่าพ่อพันธุ์เพิ่นนี่ก็ถือเป็นพ่อพันธุ์คุณภาพเนาะครับ แต่ละตัวก็มีแต่ตัวดังๆครับ ให้ลูกออกมาแล้วนี่ โอ้ ประทับใจอีหลีครับพี่น้อง และอีกอย่างปีนี้ก็โชคดีแรงครับ ได้โตแม่ครับ หมานโตแม่ทั้งสี่เลยครับนี่ ตอนนี้ก็ยืนเซาร่มเซาแดดก่อนเนาะครับ ช่วงนี้ ช่วงที่ถ่ายเนาะครับพี่น้อง หยอกกันครับ หยอกกัน เล่นกัน หยอกกัน น่าน เห็นกล้องแหน่ก็หันมาโชว์ความสวยงามกับพี่น้องได้เบิ่ง ไปเบิ่งท่าย่างเพิ่นครับ ดูเบิ่งจังหวะการย่างนี่ ก็ขี้ดื้อแหน่จักหน่อยครับ ขี้ดื้อแหน่จักหน่อย เดี๋ยวก็เข้าเถียง เดี๋ยวก็เข้าสวนกล้วยเนาะครับพี่น้อง หยอกกันนี่ครับ บ่ไปบ่มา หยอกกันอยู่จั่งซี้ล่ะครับ หาเล็มกินต้นกฐินเนาะครับ อยู่ใกล้ๆเถียงนา ก็เลี้ยงแบบปล่อยจั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง เราก็เลี้ยงแบบปล่อยให้เพิ่นได้ย่างได้ผ่อนคลายเนาะครับ ย่างไปเรื่อยๆหยอกกันไปเรื่อยๆนะครับ พอได้จังหวะค่ำๆแหน่เราก็เอาอาหารเสริมมาให้เพิ่นกินเล่นเนาะครับ บ่ว่าจะเป็นมันสำปะหลังผสมกับรำเนาะครับ เอามาให้กิน แต่ถ้าตกตอนเที่ยงหรือบรรยากาศตอนเที่ยงเราก็เอามากินน้ำอยู่บริเวณคอกเนาะครับ อยู่นี่ก็สิมีแผงโซลาร์เซลล์นะครับ สูบน้ำขึ้นมาแล้วก็เติมไว้ในถังครับพี่น้อง เติมเขาไว้เพื่อให้เขาได้กินเนาะครับตอนเที่ยง หิวบัดใดย่างมากินได้เลยเนาะครับ เราก็เติมไว้ มีโซลาร์เซลล์มันก็สะดวกสบายไปอีกแบบหนึ่งครับพี่น้อง เฮ็ดให้ทุ่นแรงไปหลายครับ อันนี้อยู่ท่งอยู่ท่าเนาะครับ มีโซลาร์เซลล์เปิดไฟปุ๊บแป๊บเดียวน้ำเต็มครับ งัวหิวก็มากินครับ โอ้ บรรยากาศการเลี้ยงคุมื้อนี้ก็เปลี่ยนไปหลายครับ อยู่คอกเกษตรกรวันหยุดเองก็พยายามปรับปรุงแก้ไขเนาะครับ ส่วนโซนด้านหลังก็จะเป็นปลูกหญ้าแพงโกลาเนาะครับ เสริมเข้าไป ให้เพิ่นกินหญ้านำบริเวณทุ่งไร่ทุ่งนานำครับ แล้วก็หญ้าด้านหลังคอกนี่เราก็เปิดน้ำโซลาร์เซลล์เนาะครับ ใส่ลงไปแล้วก็พอมันเติบโตขึ้นมาหน่อยหนึ่ง เราก็ตัดหมุนเวียนกันไปครับ ตัดหมุนหมุนหมุนไป ตัดหม้องหนึ่งแล้วก็ไปหม้องสองหม้องสามหม้องสี่จนครบหม้องเนาะครับ มันก็อีกส่วนหนึ่งมันก็สิงาม มันหญ้าก็ใหญ่ขึ้นมา เราก็ตัดหมุนเวียนกันไป ประหยัดเหี่ยประหยัดแรงได้หลายครับ แต่กี้ก็ลำบากอยู่ครับ แต่คุมื้อก็ปรับปรุงแก้ไขแล้วก็อยู่คอกก็มีกองเฟืองใกล้ๆครับ เอาเฟืองมาให้เพิ่นกินตอนเพิ่นเข้าคอก ตอนนี้ก็หยอกกันแหน่จักหน่อยหนึ่ง <laughs> กับบรรยากาศเอามาฝากพี่ฝากน้องครับ เอาผลงาน YZ116 KF31 KF72 KF68 มาให้พี่น้องได้เบิ่งเป็นตัวอย่างเนาะครับ จั่งใดก็พี่น้องก็ติชมคอมเมนต์กันได้เด้อครับ ว่ามันงามบ่ ถูกใจบ่เนาะครับ สิได้แบ่งปันให้กับพี่น้องคนอื่นๆได้เบิ่งได้ชมกันเนาะครับ ว่าถูกใจเนาะ ลำแข้งใหญ่ ความสูงความยาว สำหรับมื้อนี้ก็ขอลาพี่ลาน้องเท่านี้ครับ สวัสดีครับ